สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการแก้เกมนะคะ วันศุกร์ที่ สอง ตุลาคมค่ะ กับภาพรวมการลงทุนทั้ง หุ้น แล้วก็รวมไปถึงทองคำด้วยต้องบอกว่าจริงๆวันนี้วันศุกร์คิดว่าจะไม่มีอะไรละเพราะว่าตลาดในต่างประเทศเขาก็หยุดกันเยอะอยู่หลายตลาดนึกว่าเดี๋ยวจะไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งตอนตัวเลขนอนฟาร์มเลยปรากฏว่าช่วงสัก สิบเอ็ดโมงเนาะก็มีข่าวใหญ่เข้ามาพอสมควรทีเดียวแล้วก็มีนัยยะต่อทางหุ้นแล้วก็ทองคำด้วยคุยกันเลยดีกว่าว่ายังไงดีแนวต้านรอบนี้จะเอาอยู่ไหมนะคะพูดคุยกันในช่วงเล่นกับทองกับคุณวรุตรุ่งขำจาก วาย แอล จี ค่ะคุณแชมป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับ
นึกว่าทองชนต้านแล้วจะย่อจริงๆก็ย่อนิดเดียวแต่หลังจากนั้นพุ่งปรี๊ดขึ้นมาเลยนะคะหลังจากที่มีข่าวคุณทรัมป์ออกมารอบนี้ทำไงดีคะแนวต้านจะเป็นแนวต้านไหมหรือว่าเราต้องขยับตามคะ
เอ่อจริงๆต้องบอกว่าทองคำทรงตัวในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับแต่พอมีข่าวเกี่ยวกับการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พบว่าผลตรวจจากโควิด สิบเก้า เนี่ยกลับมาเป็นบวกนะครับหลังจากคนสนิทของทรัมป์เองมีการพบการตรวจการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับประเด็นดังกล่าวครับทำให้ตลาดเงินตลาดทุนเริ่มมีความผันผวนครับดาวโจนส์ Futures มีลักษณะของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงประมาณห้าร้อยจุดนะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐที่มีโอกาสปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงในการเปิดในค่ำคืนนี้นะครับขณะที่ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็มีลักษณะของการขยับแล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับทองคำระหว่างวันขึ้นไปทำนิวไฮใหม่ในรอบสัปดาห์ครับขึ้นไปบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่จะเห็นว่าการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำขยับแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปไม่ไกลมากนักนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยก็มีสัญญาณแล้วก็มีทิศทางของการแข็งค่าขยับขึ้นมาด้วยครับประเด็นดังกล่าวก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำมีลักษณะของการขยับแล้วก็ปรับขึ้นได้ไม่ไกลนะครับแต่สิ่งที่นักลงทุนกำลังจับตาดูครับก็คือสถานการณ์เกี่ยวกับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในระยะถัดไปครับที่ แม้แต่ตัวประธานาธิบดีของสหรัฐยังมีการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ สถานการณ์ดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ทางการเมืองในฝั่งสหรัฐครับ แล้วก็การที่คนสนิทของทรัมป์ซึ่งมีการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากการที่ไปร่วมดีเบตกับตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับทำให้มีคำถามต่างๆมากมายครับว่าตัวผู้ชิงตำแหน่งอย่างเช่นนายไบเดนจะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยไหม แล้วก็จำนวน ผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เข้าไปร่วมฟังการดีเบตกันระหว่างตัว ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับตัวโจไบเดน จะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยไหม เพราะว่าการดีเบตเนี่ยในฮอลล์หรือในหอประชุมใหญ่ๆ ก็ใช้คล้ายๆกับการติด หรือการระบาดในค่ายมวยของประเทศไทยเหมือนกันนะครับ แนวโน้มดังกล่าวทำให้เกิดความวิตกกังวลครับว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อาจจะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ เพราะแน่นอน การที่ตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งนะครับ ซึ่งจะมีการเดินสายหาเสียง แล้วก็มีการรณรงค์หาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยต้องหยุดชะงักลงในส่วนของตัวทรัมป์เอง เพราะว่าณปัจจุบันทรัมป์เองก็ประกาศแล้วว่าตัวเขาจำเป็นที่จะต้องกักตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ดังกล่าวเพิ่มความเสี่ยงต่อสถานการณ์การเลือกตั้งในฝั่งสหรัฐ ซึ่งทรัมป์เองก็ประกาศเอาไว้แล้วว่าหากเขาพ่ายแพ้ต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีในครั้งนี้ เขาก็จะไม่ยอมรับในส่วนของผลการเลือกตั้งนะครับ แนวโน้ม ท่าทีดังกล่าวทำให้นักลงทุนยังคงเชื่อมั่นครับว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนอาจจะมีความผันผวนแล้วก็การแกว่งตัว ของหลายๆปัจจัยทำให้ทิศทางตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยอาจจะมีความผันผวนแล้วก็มีการแกว่งตัวตามไปด้วย
ค่ะ แต่ว่าประเด็นเรื่องของคุณทรัมป์ต้องต้องบอกจริงว่าเป็นประเด็นที่นอกเหนือความคาดหมายแม้ว่าเราจะมีเรื่องของ สภาสหรัฐสภาผู้แทนสหรัฐผ่านเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแต่ว่าและยังมีเรื่องของตัวเลขนอนฟาร์มที่เราจะรอกันตอนทุ่มครึ่งประมาณโดยประมาณตามเวลาบ้านเราในวันนี้ด้วยณระดับนี้กลยุทธ์เปลี่ยนยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ใช่ <laughs> ครับ เอ่อเนื่องจากประเด็นของตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ติดโควิด สิบเก้า นะครับ ต้องบอกว่าแม้ว่าจะหนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็จริง แต่ว่าเป็นหนุนดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยด้วยนะครับ ทองคำอาจจะย่อหรือปรับฐานลงในระดับที่ค่อนข้างจำกัด แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถดูแล้วก็เป็นทรายได้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐหรือว่าดาวโจนส์ Futures ณ ปัจจุบันนะครับทั้งนี้เนี่ยดาวโจนส์ Futures มีลักษณะของการลดในส่วนของช่วงลบลงนะครับ จากลบ ห้าร้อย จุด ซึ่งหนุนแล้วก็ดันให้ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยลบเหลือประมาณแค่ สาม ร้อยสามสิบแปด จุดนะครับ ก็เลยทำให้การขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อแรงๆของทองคำอาจจะมีลักษณะของการขยับหรือการดีดตัวขึ้นต่อในระดับที่ค่อนข้างจำกัดครับ แต่ต้องบอกว่าอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้กำลังมีคำถามมากมายว่าใครติดบ้าง แล้วสถานการณ์การเมืองในฝั่งสหรัฐจะเป็นยังไง แล้วสินทรัพย์เสี่ยง ทิศทางดอลลาร์สหรัฐในระยะถัดไปจะเป็นยังไงนะครับ ตลาดก็เลยยังยังคงจับตาดูสถานการณ์แล้วก็ท่าทีนะครับ ว่าการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกจะมีการตอบรับจากกระแสข่าวในลักษณะดังกล่าวมากน้อยแค่ไหน ในเบื้องต้นครับเรายังให้ในส่วนของแนวต้าน ซึ่งตีเป็นกรอบหรือ channel ไว้ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ เป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นนะครับ ถ้าราคาทองคำยังไม่ผ่าน ก็อาจจะมีลักษณะของการแบ่งขายทำกำไรบางส่วนครับ แล้วก็รอราคาย่อหรือปรับฐานลงมา ก็อาจจะใช้ในส่วนของโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดพิจารณาในส่วนของการเข้าซื้อนะครับ ซึ่ง หนึ่งแปดแปดสี่ จะเป็นกรอบหรือเป็น channel ด้านล่างที่เป็นของทิศทางหรือเป็นเทรนขาขึ้นที่เป็นเส้นสีเขียวสีเข้มด้านล่างนะครับ ถ้าไม่หลุดแนวโน้มหรือโมเมนตัมก็มีโอกาสขยับ ต่อ เพราะว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำในระยะสั้น ก็ยังถือว่ายังมีโอกาสขยับขึ้นได้ต่อนะครับ ซึ่งถ้าราคาได้รับแรงหนุนจากความผันผวนของการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง หรือตลาดหุ้นสหรัฐปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมากๆนะครับ เราก็ยังมองว่าราคาก็ยังมีโอกาสขยับหรือชนกรอบที่เป็นแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ทางนี้เนี่ยหากเราดูเส้นสีดำซึ่งเป็นเส้นแนวต้านด้านบนนะครับ เชื่อมจากระดับสูงสุดของเดือนสิงหาคม ระดับสูงสุดของเดือนกันยายนเข้าหากันนะครับ ก็จะได้เป็นกรอบ channel ที่เป็นรูปแบบของ sideway down ระดับดังกล่าวประเมินไว้ที่ระดับ หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ ดังนั้นหากราคาดีดตัวหรือเข้าใกล้ระดับดังกล่าว อาจยังคงต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรที่สลับออกมามากขึ้นนะครับ แต่ถ้าราคาไม่ผ่านแนวโน้มหรือภาพรวมของทองคำในระยะกลาง ก็ยังคงมีทิศทางหรือมีโมเมนตัมเคลื่อนไหวในรูปแบบของ sideway down หากราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาจนหลุดกรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นในระยะสั้น เราก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะได้เห็นในระยะกลางที่ราคาจะย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมา เข้าใกล้ระดับต่ำสุดของเดือนสิงหาคมบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง หรือระดับต่ำสุดของเดือนกันยายนก็คือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด หรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้นได้นิดหน่อย เพราะว่า channel หรือกรอบด้านล่างเนี่ยมีลักษณะของการเฉียงลงครับ
ค่ะ ประเด็นของทองคำตัว Non-Farm คืนนี้จะมีจะมีนัยยะไหมคะ หรือว่าเราไปรอลุ้นดีกว่าว่าใครจะติดเพิ่มไม่เพิ่มบ้าง
คิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจอาจจะมีผลด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าแนวโน้มสถานการณ์เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่นักลงทุนยังคงใช้เป็นปัจจัยในส่วนของการคาดการณ์ทิศทางของการลงทุนในตัวตลาดหุ้นแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงนะครับถ้าประธานาธิบดีติดโควิดด้วยแล้วก็ตัวเลขภาคการจ้างงานออกมามีทิศทางชะลอตัวหรือย่ำแย่ลงในเดือนกันยายน
ค่ะ
สูงกว่าที่คาดการณ์หรือใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดการณ์นะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยจะถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่กลับไปกดดันการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ในสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆให้มีลักษณะของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาหนุนและก็พยุงในส่วนของตัวทองคำเอาไว้ได้เหมือนกันแต่หากตัวเลขออกมามีสัญญาณฟื้นตัวขึ้นหรือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ก็อาจจะไปพยุงหรือหนุนตลาดหุ้นสหรัฐให้ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงได้ไม่เยอะเหมือนกันครับก็อาจจะทำให้ทองคำ
ค่ะ
มีลักษณะของการปรับฐานขยับหรือดีดตัวขึ้นต่อไปได้ไม่ไกลเหมือนกันครับ
อืมเรียกว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่นะคะสำหรับการเทรดทองเอามาดูกันที่ เซ็ต ห้าสิบ Series Z บ้างจริงๆต้องบอกว่าเขาก็พยายามจะรักษาฐานแถวแถวพันแถวแถวเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะคุณแชมป์แต่ว่านิ่งๆนิ่งๆแต่พอมาเจอข่าวนี้ปุ๊บก็ไหลเหมือนกันนะคะ
ต้องบอกว่าข่าวที่ประธานาธิบดีสหรัฐติดไวรัสโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะครับแล้วก็ใกล้เลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนด้วยประเด็นดังกล่าวถือว่าเป็นประเด็นที่กดดันการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง ในตลาดหุ้นเอเชียตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐอย่างชัดเจนนะครับ รวมทั้งประเด็นเกี่ยวกับภาวะการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในฝั่งสหรัฐที่เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่จำนวนประชากรค่อนข้างเยอะซึ่งอย่างที่มีการตั้งคำถามไว้ครับคุณจอยว่าใครติดบ้างแล้วก็คนที่เข้าไปร่วมประชุม การดีเบตกันในครั้งนั้นมีประชาชนจำนวนมากนะครับคิดว่าประชาชนทั้งหมดจำเป็นจะต้องถูกกักตัวนะครับ
อืม
สถานการณ์การระบาดที่ยังคงรุนแรงในฝั่งสหรัฐทำให้แนวโน้ม การ ภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองอาจจะยังคงได้รับผลกระทบในระยะถัดไปนะครับรวมทั้งในส่วนของการ ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังคงมีสถานการณ์ค่อนข้างรุนแรงนะครับก็ยังคงทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาน้ำมันดิบตลาดโลกเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงรวมทั้งที่ทางดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบในฐานะสินค้าโภคภัณฑ์ด้วยนะครับแนวโน้มดังกล่าวก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันหรือสร้างมุมมองเชิงลบให้กับหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวแล้วก็หุ้นกลุ่มพลังงานนะครับจะเห็นว่าปตท.แล้วก็ เอ โอ ที ก็มีลักษณะของการปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงกดดันในส่วนของดัชนีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากดัชนีในสัปดาห์นี้ อ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลงมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยดัชนีเคลื่อนไหวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำครับแล้วก็มีลักษณะของการอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลง มาแล้วในในระดับที่ค่อนข้างมากนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูแนวรับถัดไปบริเวณ เจ็ดร้อยหกสิบสาม จุดว่า ดัชนีจะสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ได้ไหมซึ่งเป็นกรอบหรือแนวรับเส้นสีเขียวของทิศทางขาลงนะครับถ้ายืนอยู่ได้เนี่ยอาจจะมีลุ้นเห็นการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นในระยะสั้นของดัชนีนะครับซึ่งอาจจะเห็นในส่วนของแนวต้านในโซน เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดแต่หากการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นยังไม่ผ่านแนวต้านย่อยในระดับต่างๆทิศทางหรือโมเมนตัมของดัชนีในระยะสั้นก็อาจจะมีลักษณะของการค่อยๆซึมซึมตัวลงหรืออาจจะเป็นลักษณะของการปรับฐานลงต่อดังนั้นเนี่ยหากดัชนีหลุดแนวรับระดับ เจ็ดหกสาม ใครที่มีสถานะซื้อไว้อาจยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เราคุยกันว่าดูจากปัจจัยโดยรวมก็ยังไม่ได้มีปัจจัยลบเข้ามากดดันทั้งในตลาดหุ้นต่างประเทศและในประเทศแต่ประเด็นของตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ติดโควิดถือว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วก็เป็นประเด็นหลักนะครับซึ่งบ้านเราเองเนี่ยก็มีการปลดในส่วนของการห้าม short sell แล้วด้วยแนวโน้มหรือปัจจัยดังกล่าวอาจจะกลับมาสร้างความผันผวนต่อดัชนี ตลาดหุ้นของบ้านเราได้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าหลุด เจ็ดหกสาม ใครที่มี long position อาจจะต้อง stop loss หรือตัดขาดทุนเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยงแต่ถ้ามีถือสถานะขายเอาไว้นะครับก็สามารถถือต่อเพื่อไปรอทำกำไรที่แนวรับถัดไปในโซน เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ จุดครับทั้งนี้ต้องบอกว่ายังดีครับที่ตัวดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ Futures หรือดาวโจนส์ Futures นะครับมีลักษณะของการปรับตัวลบน้อยลงอย่างต่อเนื่องก็อาจจะทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมของดัชนีในบ้านเราเนี่ยอาจจะปรับฐานหรืออ่อนตัวลงต่อไม่เยอะเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยปัจจัยหรือสถานการณ์ดังกล่าวก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นใครที่ยังไม่ได้มีสถานะซื้อหรือยังไม่มีสถานะ long อาจจะชะลอการเข้าซื้อออกไปก่อนนะครับเพื่อรอดูหรือรอประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณแชมป์วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวช่วงประมาณสักทุ่มครึ่งก็จะติดตามการสำรวจตัวเลข Nonfarm Payroll ด้วยนะคะ ยังยังคงมีนัยยะอยู่